โอเค อย่าลืมกิจกรรมคูณกันนะครับ ซึ่งจะเริ่มวันที่ 27 กรกฎาคม 65 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 65 นะครับผม คูณ EP สกิล EP Wall EP แล้วก็ rune นะครับ อย่างละ 150% นะ ช่วงนี้เนี่ยอย่าลืม login กันด้วยนะครับ เราสามารถเก็บเวลอะไรได้นะ สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะวันนี้คลิปนี้ลงในช่อง SayHiMeiLi นะครับมีคำถาม มาว่า ใช้ combo อะไรนะครับสำหรับ จีแอล ตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวแอดจะมาอธิบายเองเพราะว่าแอดเป็นคนจัด นะครับ combo ทั้งหมดเนี่ยมี 3 เซตมี skill ใหญ่นะครับเอาไว้เคลียร์มอนหมู่ skill เดียวเนี่ย เอาไว้ซอยบอสเป้าเดียวนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น skill ระยะไกลเอาไว้แบบว่า พวกบอสที่มันแบบว่าถ้าเราเข้าไปใกล้แล้วมันจะมีสถานะแบบบังคับตาย submission หรือว่าอะไรพวกนี้แหละนะครับ ซึ่ง อันที่3เนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่า เราไม่สามารถตั้ง combo ได้นะครับเพราะว่ามันมีแค่3 skill ซึ่ง จีแอล เนี่ยมันเป็นสายดาบเนาะถ้าเราเอา skill เวทมาด้วยเนี่ยมันก็อาจจะ combo ได้ครับแต่ว่ามันเบานะก็เลยวางไว้แค่3 skill พอนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ละ ทีนี้เรามาว่ากันที่ combo แรกนะครับ combo แรกเนี่ย อันแรกครับผมจะใช้เป็น Chakram Slam นะ มันไล่แค่ 2.4 วินะครับถ้าเรากด combo เนี่ย มันก็จะเร็วขึ้นอีกนะฮะ ความสามารถของมันก็คือลด defense 40 นะครับอยู่ได้ 8 วิ แล้วก็มีตอนที่ใช้เนี่ยมี penetration 50 ด้วย นะครับ แล้วก็อันต่อไปครับผมIllusion Break Illusion Break เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่นี่ไล่นานกว่านะ 2.6 วินะครับลด defense 40 แล้วก็มีจอกรอ50 นะครับ อันที่3นะครับเป็น Crimson Blade นะ อันนี้เนี่ย สาม skill นี้เนี่ยถ้าเราเปิด auto อ่ะมันจะวนกันแค่นี้เลยครับเดี๋ยวจะไป test ให้ดูนะ มา Desert Stream เนี่ยน่าจะเห็นชัดกันนะครับน่าจะแสงไม่ย้อนกันใช่ไหม อ่ะเดี๋ยว เลื่อนจอนิดหนึ่งนะครับ แนะนำว่า ตรงนี้นะครับไอ้ปกติเปิดลำดับการใช้งานตามลำดับเนี่ย ให้ปิดไว้นะครับก็คือให้มันเป็น off นะครับไม่ต้องให้มันเป็น on นะ อ่ะเราล็อกหัวครับและอันนี้คือ เวลามาตีปกติมันจะเป็นอย่างนี้ นะเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ พอ skill 3ไปปุ๊บครับผมจะกลับไป skill 1เลย ซึ่ง2 skill แรกมันจะค่อนข้างไวนะครับมันจะค่อนข้างไวมากเพราะนั้นเนี่ยไอ้ skill 3เนี่ยเป็น skill ที่เอาไว้ยื้อ cooldown เท่านั้นนะครับพูดกันตรงๆแล้วซึ่งทำไมถึงใช้ skill ปา chakram ไฟ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ skill นี้นะครับ Chakram Tornado เนี่ยมันไล่นานเกินไปนะครับ 3.2 แล้วก็อีกอันนึงก็คือไอ้ อันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไล่นานอ่ะมัน 3.5 นะเพราะฉะนั้นเนี่ย Crimson Blade เนี่ย 3.1 อ่ะโอเคกว่านะครับถือว่าเป็นการยื้อนะครับส่วนเวลา combo ครับผม เวลา combo มันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมแต่นี่เดี๋ยวแอดจะสลับขึ้นมาอย่างนี้นะจะได้ไม่งงกันนะมันจะได้เหมือนกันนะ เวลา combo มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะฮะ พอ combo เนี่ยมันจะไหลไป skill ที่4ครับ แล้วก็ไป skill ที่5ครับแล้วก็จะกลับมา ตรงนี้เนี่ย ที่แอดวางไอ Chakram Tornado ไว้ก่อนเนี่ยเพราะว่า Chakram Tornado เนี่ย เวลามันใช้ skill เนี่ยมันจะกระโดดแล้วก็ปั่นไปใช่ไหมซึ่งเมื่อกี้เท่าที่ทุกคนเห็นครับผมมันปั่นแล้วมันจะชิดตัวไปเลยนะฮะเพราะว่า skill 3 skill แรกครับผมมันจะเป็น skill ที่ระยะค่อนข้าง ไกลสักนิดนึงนะฮะมัน4ช่องนะ อันนี้3ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแอดกด combo แอดก็เลยใช้ Illusion Break ครับผมขึ้นก่อน อย่างนี้นะเพราะว่าเวลาเรากด combo จริงๆเนี่ยถ้าเปิดอันนี้ก่อนตัวจะเดินแบบตะกี้นะครับแต่ถ้าว่าเราเปิดด้วย Illusion Break ครับผมมันจะไม่เดินนะเพราะว่าอันนี้มันเป็น3ถูกไหมอันนี้อยู่ในระยะ4ช่องอยู่แล้วยังไงก็คือปาโดนนะครับแล้วก็พอแล้วก็อันนี้เป็น7ช่องครับ แล้วก็พอขึ้น Chakram Tornado ครับผมมันจะชิดตัวเลยนะแล้ว ก็มาต่อด้วย skill นี้ซึ่ง skill นี้ไล่นานอยู่นะฮะ ประมาณนี้ นะครับ ต่อไปเซตที่2ครับผม เซต skill ที่2เอาตรงนี้ลอกมาจากคุณออฟเลยนะไอแชมป์ จีแอล อะนะครับลองไปดูที่เขาอธิบายก็ได้นะครับแต่ถ้าว่าไม่เข้าใจมันเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผม skill นี้ประกอบไปด้วย Fade Away นะครับ Last Dash นะแล้วก็ Chakram Slam แล้วก็ Shadow Step ครับแล้วก็ Cross on Earth นะแล้วก็ Eternal Slash เซตนี้จะเป็น เซตที่มันออกไวนะมันออกไวแต่ถ้าว่าคุณปล่อย auto นะครับถ้าว่าคุณปล่อย auto มันจะช้านะเห็นไหม มันจะช้าแต่ถ้าคุณกด combo นะครับมันจะไวมาก มันจะคล่องตัวมากครับเดี๋ยวดูนะ แต่เซตนี้จะต้องกด combo อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเอาไว้ซอยเป้าเดี่ยวนะ คือเราเอาไว้ยิงมอนเป้าเดี่ยวเท่านั้นนะครับอย่างเช่นพวกบอสตอนที่เรา battle mode หมดอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ combo skill เป้าเดี่ยว ไปอย่างนี้นะฮะ ส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็น skill ระยะไกลอย่างที่บอกนะครับประกอบไปด้วย Crimson Blade นะฮะ Blade Fury แล้วก็ Freezing Strike นะครับ ซึ่ง skill ทั้งหมด 7 ช่องหมดเลยนะครับ 7 ช่องหมดเลยนะ 7 ช่องหมดเลย อันนี้ก็ 7 นะครับ อันนี้ก็ 7 นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ 7 เหมือนกัน Attack เนี่ย ถือว่าไม่ได้สูงนะ ถ้าเทียบกับ skill ระยะประชิดอย่างอันนี้ละกันนะฮะ เนี่ย Chakra Slam เนี่ย2,700เลยนะครับ มีจอกอย 50 พวกนี้เบากว่าครับผม เพราะว่ามันเป็นแอคคูนะ มันแม่นขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเบากว่าเยอะนะ แต่ว่า ข้อดีของมันคือมันเอาไว้ปาระยะไกลนะ เนี่ย ซึ่งถ้าถามว่าดันไหนเห็นผลสุดดันหนอนเลยครับ ดันหนอนเลยครับ ถ้าพวก wizard พวก force gun เนี่ยเขายืนยิงในที่ปลอดภัยใช่ไหม จีแอล จะเป็นสายดาบตัวเดียวเลยครับที่สามารถยืนยิงในที่ปลอดภัยได้นะ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครแบบว่ามีของมากๆหน่อยคุณไม่ต้องไปเสี่ยงเลยก็ได้ครับเนี่ย คุณยิงปลาอย่างเงี้ยหนอนก็ตายแล้วนะ แล้วก็อย่างที่อธิบายไปช่วงต้นคลิปก็คือ มากด combo ไม่ได้นะ เนื่องจากมันมีแค่3 skill ครับผมแล้ว cooldown มันค่อนข้างนานนะ เนี่ย Crimson Blade เนี่ย cooldown เกือบ7วิเลยนะ แล้วก็ Blade Fury เนี่ย cooldown 6.6 นะครับผม แล้วก็ Freezing Strike เนี่ย cooldown 7วินะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้มันวนกลับมาทันเนี่ย คุณจะต้องใส่พวก skill แบบพวก skill สายเวทที่ไล่แบบ ไม่ได้ไล่เร็วเกินไปอาจจะต้องไปใช้ cannon นะฮะประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่า เอ็นว่าไม่คุ้มเพราะว่า Magic Amp เราน้อยนะฮะ เนี่ย45เองนะครับ แล้วก็ Magic Attack ก็น้อยครับ1,300เองนะ เรายืนปาอย่างนี้ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นด้วย skill ระยะไกลเนี่ย แต่ว่ามีไว้ก็ดีนะฮะ ใน war เองเนี่ยเวลาโดนล็อกคงล็อกขาเนี่ยก็พอจะมี skill ปล่อยได้บ้างนะฮะประมาณนี้ ทีนี้นะครับไหนๆก็พูดถึง combo แล้วนะ สูตร Fatal แล้วกัน สูตร Fatal 3เอาเป็น Battle Mode 2ก่อน Battle Mode 2เนี่ย Dead Side นะครับ เราปรับไว้ที่1จังหวะนะ เวลาฟันมันจะได้ฟันเป็นจังหวะเดียวนะครับ แล้วก็เวลา rage เต็ม10เนี่ยคุณกด ulti ไปด้วยนะครับ มันค่อนข้างแรงนะครับ ถึงจะไม่แรงเท่า Fatal 3ก็จริงนะ แต่ว่า skill ulti ของ Battle Mode 2ก็แรงอยู่ดีนะฮะ แล้วก็ Battle Mode 3ครับผม skill สูตรที่เราจะใช้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 สูตรเท่านั้นคือ Extreme Rage ครับผมกับ Amplify Angle นะฮะ ซึ่ง Extreme Rage เนี่ยข้อดีของมันคือเราได้ค่า Max Rage นะเราได้ค่า Max Rage แล้วก็ได้ crit damage เพิ่ม 20%ถึงเราจะบางลงไปก็ตามนะครับ แต่ว่า จีแอล ไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้มากเท่าไหร่อยู่แล้วนะเรามี buff ชัวร์อย่าง buff 18 อยู่นะAmplify Angle ครับผม มันบอกว่าลด defense ตัวเองเนี่ยลง 100 เหมือนกันนะฮะแล้วก็ฝั่งแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย defense หายไป 50 ครับ อันนี้เป็น debuff นะ แล้วก็ Penetration ครับผมหรือค่าเจาะเกราะเนี่ยของเราเพิ่ม 20%ครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ย Resist Amp ครับหายไป 15 เปอร์ซึ่งอันนี้โหดมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่ มันเป็น debuff นะครับมันจะเป็นค่าติดลบที่หัวมอนนะมันจะเป็นค่าติดลบใน status ของ monster ตัวนั้นซึ่งมันทำให้เราตีแรงขึ้นเหมือนกันนะ อันนี้เป็น debuff ที่ดีครับผม Amplify Angle เนี่ย ถ้าคุณจะเอาคล่องตัวนะถ้าคุณจะเอาคล่องตัวนะครับเราจะใช้ Extreme Rate 1 แล้วก็ Amplify Angle 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม เห็นไหมว่าหน้าที่ 3 จะว่างครับ แอดจะไม่ได้ใส่อะไรไว้ในหน้าที่ 3 นะแล้วก็ Fatal 3 ไปเลยครับเปิด Death Blow Fatal Level 3 ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเอา Full Damage ครับผมเราจะเป็นอันที่ 1 นะครับจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราจะวน Amplify Angle 2 อยู่แล้วเพราะว่าAmplify Angle 2 ครั้งเนี่ย Defense ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะหายไป 75 นะครับแล้วก็ Resist Amp เนี่ยจะหายไป 22% นะครับ Resist Amp จะหายไป 22% ซึ่งหนักมากนะครับเวลาไปใช้กับบอสไปใช้กับ อะไรพวกเนี้ยยิ่งลงดันเป็นที่เห็นผลมากครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณลงดันคนเดียวอ่ะคุณอาจจะเอาคล่องตัวอย่างเช่นใช้ 2 สูตรและ Fatal เลยนะครับแต่ถ้าว่าคุณลงดันเป็นตี้เนี่ยแนะนำว่าให้ full ให้เพื่อนหน่อยนะครับ ให้ full ให้เพื่อนหน่อยนะ defense 75กับ resist amp ที่หายไป 22 เปอร์มีผลอยู่นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้อันนี้คือ 2 สูตรที่ใช้นะครับสำหรับตัวนี้ โอเคครับก็ นะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ ไลน์ของเกม Cabal Mobile นะ ก็จะมีข่าวสารอะไรพวกนี้นะลองติดตามกันดูได้ครับเป็นไลน์ Official ของเกม Cabal เลยครับผมโอเคครับนะวันนี้มีเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายครับทุกคน